ไปตรวจ
ที่ไหน
ที่มุกดาหาร5จุด
อ๋อที่
แล้วก็มีการเถียงกันอยู่ใน TikTok ที่คนมาดู1,300,000 วิวนี่แหละ
ครับครับ
เรื่องนี้แหละ พอลงไปตรวจปุ๊บพอได้แบบแปลนลงไปตรวจปุ๊บ เห็นทันทีว่า1กรมทรัพยากรน้ำบาดาลซื้อของแพง ก่อนอื่นที่ซื้อของแพงเนี่ยผมถามก่อนว่า สำนักงบประมาณเนี่ยให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลตั้งงบแบบนี้ได้ยังไง ก็คือเอาค่าครุภัณฑ์กับค่าวัสดุครุภัณฑ์ไปรวมกับค่าแรง
ค่าวัสดุ ค่าแรง
มารวมกันเป็น unit cost เบิกเงินเหมาจ่าย สำนักงบประมาณให้เขาตั้งเลยตอนนี้ยังตั้งอยู่นะครับปี67ยังตั้งอยู่ฝากกรรมาธิการไปดู
ก็ตั้งเหมือนเดิม
ตั้งเหมือนเดิม ตั้งเหมือนเดิมก็คือในแบบตัวนี้เขาไม่ทำแล้วตอนนี้พอตรวจสอบพบทุจริตเขาไม่ทำแต่เขายังตั้งงบประมาณเจาะเองไว้อยู่ในทุกโครงการของกรมน้ำบาดาล
เอาละ ยังมีเหมือนเดิมสรุปว่า
ยังมีเหมือนเดิม ยังมีเหมือนเดิม
กรรมาธิการงบประมาณชุดใหม่นี่
ต้องไปดู
น่าจะไปดูนะทีนี้ พอท่านให้อธิบดีคนใหม่ส่งแบบแปลนเนี่ยนะ
อ่ะ
แล้วส่งไปดูที่บ้านท่านเนี่ยนะ
ครับ อ่ะ
เขาสรุปมีลายลักษณ์อักษรไหมว่ายังไง
คือเขาไม่ยอมให้ตรวจไงคนที่ส่งไปตรวจไม่ตรวจ
เอา
ท่านดูก็เถียงกันอยู่ในคลิปอยู่เนี่ยก็คนที่ส่งไปตรวจเป็นเชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญของกรมนะไปถึงบางเราจะเจาะดูว่าเราจะเอาเราไม่ได้ไปเจาะโครงสร้างอะไรเราแค่ขุดดินออกการที่คำว่าผิดแบบนี่หมายความว่าแบบมาตรฐานของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนี่พูดไว้อยู่ในคลิปก็มีของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนายศักดาพูดเองว่าของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลทำไม่เหมือนกับชาวบ้าน
นั่นดิ เอาครับ
ก็คือต้องเทปูนรอบ ท่อกันทรุด6นิ้วลงไป6เมตรเราขุดดูถ้าไม่เห็นปูนก็แสดงว่าไม่ทำแล้ว
ก็เอาโดยสรุปว่าอธิบดีท่านใหม่เนี่ยนะ ท่านก็ส่งคนไปก็ไม่สามารถจะตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้ครับเดี๋ยวก็ฟังกัน
เอาเชิญ
คือพอเขาไม่ยอมให้ตรวจสอบผมก็บอกว่าเขาส่งคุณมาตรวจสอบแต่เขาบอกว่าถ้าผมไปขุดนี่เขาจะแจ้งความผมในข้อหาทำลายทรัพย์สินทางราชการผมบอกเอาแจ้งก็แจ้งไปสิผมไม่เป็นไรแจ้งก็แจ้งเลยสุดท้ายเขาไม่ยอมให้ขุด
ไม่
แต่วันนั้น มีตัวแทนปปช.ท่านหนึ่งไปแต่ก็เลยไปขุดดูก็เห็นแล้วว่าเป็นท่อสีฟ้า
ครับ
และซึ่ง มันไม่ถูกแบบแล้ว1จุด พอไม่ถึงแล้วผู้เชี่ยวชาญที่ทางกรมทรัพยากรคุณธัญญาส่งไปนี่หนีเลยครับ ไม่ยอมไปตรวจอีก5จุด
เอาละทีนี้ก็เป็นนั้นว่าอันนี้คืออธิบดีท่านใหม่ก็ทำให้แล้ว
ทำให้แล้ว
ทีนี้ปัญหาของท่านก็คือ ท่านได้ดำเนินการกับคุณศักดาอย่างไรบ้างและผลมันเป็นอย่างไรบ้างครับเชิญครับ
ตอนนี้ผมฟ้องคุณศักดาประมาณ4 คดี
4 คดีข้อหา
1หมิ่นประมาทที่ศาลเมืองกาญ
ศาลจังหวัดนะ
ศาลจังหวัดเมืองกาญ2ให้การเท็จต่อพนักงานที่ศาลจังหวัดนนท์
ที่ปปช.อยู่นนทบุรีโอเค
คือให้แค่ประมาณ 3นั่นคือให้การเท็จเบิกความเท็จที่ศาล
ฟ้องที่จังหวัดนนท์นะ ศาลเทเวศ
ไม่ ศาลอาญารัชดา
เอาศาลอาญาราช
อันนี้เบิกความเท็จเบิกความเท็จ
ศาลใหญ่ ครับ
อันที่4ก็คือรายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชา ที่ศาลทุจริตภาค 1
ภาคหนึ่งก็นมเมืองนนท์
ใช่ตลิ่งชัน
ตลิ่งชันทีนี้ผลทั้งสี่สำนวนนะครับ
อยู่ในศาลอยู่ครับ
ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างดำเนินการถูกไหม
อยู่ในการอยู่
ครับนี่ที่ท่านมาตรการกับคุณศักดานะ
ครับ
เพราะงั้น
มีหลายคนนะผมมองหลายคนแต่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อในที่นี้
โอเคทีนี้ก็ลงว่าท่าน กำลังฎีกาไปยัง ศาล ที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกานะสำนวนหนึ่งจริยธรรมนี่ก็หาว่าท่านเนี่ย
ครับ ครับ มันจบแล้วนั่นนี่ทำมันอุทธรณ์ไม่ได้
มันอุทธรณ์ไม่ได้
ครับ
แล้วก็ท่านก็ฟ้องกลับสี่สำนวนแล้วก็ฟ้องอะไรท่านมาบ้าง
ใคร
คุณศักดา
ไม่เคยฟ้องหน่อยฟ้องผมหน่อยว่าผมบอกว่าคุณเนี่ยพูดเท็จ 8 ครั้งฟ้องผมหน่อยที่
อ๋อ ตกลงว่าที่ท่านได้พิทักษ์ความเป็นธรรม
ครับ
ในการตรวจสอบบ่อน้ำบาดาลซึ่งความจริงชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการมากเพราะ
ครับ ผมกราบเรียนอย่างนี้ครับอาจารย์ครับผมกราบเรียนว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นกรมที่ดี สร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายทำต่อไปครับทำต่อไปและขอสนับสนุนทำต่อไปผมมั่นใจว่าคนในกรมทรัพยากรน้ำบาดาล 95% เป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์
ก็ ส่วนมากก็เป็นคนดีทั้งนั้นแหละครับ
แต่อีก 5% ระดับหัวเนี่ย
ครับ
มันส่อไปในทางทุจริต
สามารถติดตามรับชมคลิปอื่นๆ ผ่านทาง Facebook YouTube TikTok ดร.อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม